แฮตทริกยิง 3 จ่าย 2 พอคุณอะไรจะโหดขนาดนั้น กระหน่ำกดไลค์กดแชร์ออกไปเลยครับทุกคนให้โลกได้รู้ถึงความโหดของเมสซี่ในครั้งนี้ และจริงๆเขาจะยิง 4 จ่าย 2 ก็ได้นะครับ แต่เขาเลือกที่จะยกอีกลูกหนึ่งให้น้องชายสุดที่รักอย่างเลาตาโลแทนนะครับ ถึงขนาดที่เลาตาโลหมั่นเคี้ยวเลยแบบทำไมพี่ไม่ยิงอะโอกาสมาขนาดนั้นทำไมพี่ไม่ยิงเอง น้องชายจำเอาไว้ ระหว่างพรรคพวกกับสถิติเองจงเลือกกดติดตามและสมัครสมาชิกช่อง Give and Goal นะเขาจะได้มีแรงมาพากย์ให้เราบ่อยๆคลิปนี้ก็จะมาเก็บตกหลังเกมกันนะครับ ก็จะเอามาได้แค่ภาพนิ่งเฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากดูเป็นภาพเคลื่อนไหว อย่างเช่น ดูถ่ายทอดสดย้อนหลังหรือไฮไลท์ก็ไปดูได้ในช่อง BG Sport search เข้าไปในแอปแดงนะครับ มีให้ดูฟรี เขาไม่ได้จ่ายอะไรผมนะ เขาแค่เฮ้ยใจกับเราให้เราได้ดูฟรีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบเหมือนเป็นหนี้บุญคุณ <laughs> ก็พูดโปรโมทให้นะครับเรามาเริ่มเก็บตกหลังเกมกันนะครับโดยเกมนัดล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เจนตินาต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโบลิเวียนะครับเป็นการแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ก็เป็นนัดที่ 10 แล้วนะครับโดยนัดก่อนเนี่ยอาร์เจนตินาบุกไปเยือนเวเนซุเอลานอนแล้วฝนก็ตกน้ำก็นองเต็มสนามพี่ก็เลยเล่นไม่ได้นะครับก็เลยเสมอกันไป 1-1 ต่อบอลเท้าสู่เท้าไม่ได้เลยนะครับพอมาเกมนี้สนามเป็นสนามบอลแล้วครับต่อบอลได้เลี้ยงบอลได้นะครับอาร์เจนตินาก็เลยจัดการโชว์ฟอร์มโหดเลยครับให้รู้เลยว่าทีมแชมป์โลกเนี่ยมันเล่นกันยังไงแล้วฝั่งโบลิเวียเนี่ยคิดที่จะมาต่อกรอาร์เจนด้วยการต่อบอลเท้าสู่เท้าใส่อาร์เจนนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับสู้ไม่ได้นะครับอาร์เจนแย่งบอลกลับมาได้เร็วมากแล้วก็ครองเกมได้หมดจดนะครับสกอร์ก็เลยออกมาเป็น 6-0 อย่างที่เห็นแล้วครับและเมสซี่ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วนะครับแต่เขาก็ยังเป็นทุกอย่างให้อาร์เจนจริงๆครับอาจจะมีเกลียนบางคนแบบเฮ้ยรุ่นน้องแบกเพื่อนแบกอะไรเงี้ย <laughs> ดูสิดาวเนี่ยจะ10 ดาวแล้วเนี่ยบางเว็บให้10 ดาวแล้วนะถัดมาครับเรามาดูประตูในเกมนี้กันนะครับลูกแรกเป็นเมสซี่ที่ยิงนะครับนาทีที่ 19 เป็นจังหวะที่กองหลังฝั่งนู้นเนี่ยลื่นนะครับ หล่อลื่นซะงั้น และเป็นลาตาโรมาติเนสที่เข้าไปปั๊มบอลนะครับแล้วบอลมันเด้งไปเข้าทางเมสซี่นะครับเมสซี่ก็วิ่งลากเลื้อยเลี้ยงบอลเข้าไปเอียงเหมือนจะยิงเสา2แต่สุดท้ายหลอกยิงเสาแรกซะงั้นนะครับโกเนี่ยหลงเลยถัดมาครับประตูที่2นะครับก็มาจากจังหวะนี้ครับอาวาเรสเนี่ยแทงบอลมาให้เมสซี่ครับแล้วหลุดเลยนะครับโกก็วิ่งมาแบบปิดทางเมสซี่เลยเนาะพอคิดว่าโอ้ยยังไงยังไงเมสซี่ก็ต้องยิงแน่ๆหลุดมาขนาดนี้เป็นใครใครก็ต้องยิงใช่ไหมแต่เมสซี่ไม่ใช่คนทั่วไปครับเขาเป็นพ่อพระใจกว้างดังมหาสมุทรแปซิฟิกก็เลยจ่ายบอลตัดไปให้เลาตาโร่น้องรักยิงเข้าไปง่ายๆนะครับ คือจะยิงเองก็ได้นะลูกเนี้ยโอกาสมันเปิดขนาดนั้นอะชิปเนี่ยเนื้อโอ้โหเมสซี่ทำบ่อยนะครับแต่เขาไปติดปั้นน้องคนนี้ซะแล้วนะครับ <laughs> จริงๆนะเมสซี่แบบช่วยเลาตาโร่แบบสุดๆอะทุกครั้งที่มีโอกาสหลังจากยิงได้เลาตาโร่ก็แบบวิ่งไปแบบเขย่าเมสซี่แบบ <laughs> ทำไมพี่ไม่ยิงเองโอกาสมันขนาดนั้นแล้ว มันเป็นโอกาสที่พี่จะบวกเพิ่มสถิติขึ้นไปอีกนะทำไมพี่ถึงเลือกผม เมสซี่บอก <laughs> ไอ้น้องรักสถิติเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยยิงวันหลังก็ได้แต่ถ้าวันนี้เองยิงได้เองก็จะมีความมั่นใจแล้วพอไปเตะทัวร์นาเมนต์เองก็จะระเบิดฟอร์มและเอาแชมป์มาให้พี่คุ้มและหลังจากนั้นไม่นานครับในช่วงท้ายครึ่งแรกเนาะช่วงทดเวลาลูกที่3ก็ตามมาครับเป็นจังหวะฟรีคิกนะครับเมสซี่เห็นอัลวาเรสวิ่งละเมสซี่ก็รู้กันเลยครับเล่นเร็วแล้วโยนแม่นด้วยนะครับโยนไปปุ๊บอัลวาเรสก็เอาบอลลงแล้วก็ยิงได้เลยนะครับก็นั่นแหละครับนัดไหนที่เมสซี่มาเนี่ยคนอื่นได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 3-0 นะครับพอเริ่มครึ่งหลังมาอาร์เจนเนี่ยเกือบจะบวกลูกที่ 4 อย่างไวเลยนะครับซึ่งก็เป็นจังหวะในนาทีที่ 48 นะครับโอตาเมนดี้โขกเข้าไปแต่ผู้ตัดสินเช็ค VR ดูอีกทีลิฟคืนครับเป็นลูกล้ำหน้านะครับโอตาเมนดี้ไม่ได้อยู่ตำแหน่งล้ำหน้านะแต่เป็นอีกคนครับเทียฟิโก้นะครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วไปแหย่ขามันจะเล่นบอลนะก็เลยถูกจับเป็นล้ำหน้าไปนะครับน่าเสียดายและหลังจากนั้นนาทีที่ 65 ขึ้นสกาโลนี่ก็ทยอยเปลี่ยนตัวหลักออกแล้วนะครับสำหรับอาร์เจนก็พักแล้วครับและหลังจากนั้นไม่นานนาทีที่ 69 อาร์เจนก็ได้ลูกที่ 4 จนได้นะครับเป็นจังหวะที่โมลีน่านะครับหักเข้ามาให้เอามันด้าแปเข้าไปเน้นๆนะครับเพิ่งลงมาเองอ่ะยิงได้แล้วและหลังจากนั้นอีก 2 ลูกเมสซี่เหมาครับนาทีที่ 84 ยิงลูกที่ 5 นะครับยิงด้วยเท้าขวาด้วยนะแล้วแบบลูกนี้เอ็กซิเคียวปาลาซิออสเนี่ยเพิ่งถูกเปลี่ยนลงมาเนี่ยได้แอสซิสต์แล้วนะน้องเขาแบบงงเลยแบบเฮ้ยก็จ่ายบอลธรรมดานะแต่เมสซี่ดันเทพเองนะครับลากเลี้ยงเข้าไปยิง บอกแล้วนัดไหนเมสซี่มาเนี่ยคนอื่นได้อานิสงส์จริงๆนะครับและหลังจากนั้นไม่นานลูกที่ 6 ก็ตามมาครับนาทีที่ 86 เป็นจังหวะที่เมสซี่เนี่ยจ่ายบอล 1-2 กับนิโคปาสนะครับซึ่งก็เป็นตัวสำรองเหมือนกันเพิ่งลงมาก็ได้แอสซิสต์เลยนะครับจ่ายบอล 1-2 ครับกับเมสซี่เป็น signature เลยนะครับเมสซี่ฝากบอลไปให้เมสซี่วิ่งไปอีกหน่อยแล้วก็จ่ายบอลกลับมาให้เมสซี่เมสซี่ก็ลากเลี้ยงเข้าไปซัดด้วยเท้าซ้ายครับ ลูกเมื่อกี้ยิงขวาลูกนี้ยิงซ้ายบ้างนะครับและก็แน่นอนครับเข้ามุมบักแล้วเมสซี่ซัดด้วยซ้ายแบบนี้จะเหลือแล้วครับโกนี่ถึงกับส่ายหน้าเลยแบบ ใครจะรับได้เนี่ยกลับไปเนี่ยกูนอนฝันร้ายแน่ๆเลยเผลอๆนอนไม่หลับด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์ดังกล่าวนะครับอาร์เจนตินาเปิดบ้านถล่มโบลิเวีย 6-0 ครับซึ่งเมสซี่มีส่วนร่วมไปแล้ว 5 ประตูนะครับยิง 3 จ่าย 2 เผลอๆเนี่ยมีโอกาสยิง 4 ด้วยแต่เขาเลือกจ่ายให้เพื่อนนะครับนี่ขนาดใจกว้างแล้วนะยังยิงแฮตทริกได้เลยแล้วแฮตทริกยังไม่พอนะครับยังแอสซิสต์ด้วยก็ครบเครื่องอย่างที่เขาพูดกันแหละครับอย่างที่เป๊ปบอกนะครับว่าเมสซี่เนี่ยเขามีทุกอย่างในตัวเขาแล้วนะครับบางคนอาจจะเก่งเรื่องยิงประตูบางคนอาจจะเก่งเรื่องแอสซิสต์อะไรเงี้ยแต่เมสซี่มีหมดแล้วนี่ขนาดอายุเยอะแล้วนะครับความเร็วในการลากเลี้ยงเนี่ยต้องเรียกว่าหลงเหลืออยู่น้อยนิดนะครับแต่ยังใช้ได้แบบเกินพอนะครับไม่แปลกเลยครับที่สมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาจะถูกยกย่องแบบให้เป็นที่สุดนะครับหลอกกองหลังระดับโลกล้มคว่ำล้มหงายมานักต่อนักแล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้ความเร็วการกระชากลากเลี้ยงระยะสั้นๆเองนะครับที่มันเหลืออยู่อะแล้วก็ใช้พวกการจ่ายบอลการโยนบอลแทงบอลอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงไกลใช้แค่นี้ก็ยังแบบโหดขนาดเนี้ย ถ้าเกิดความเร็วยังอยู่นะครับที่แบบเป็น signature ของเขาอ่ะถ้ายังอยู่เนี่ย จะขนาดไหนนะครับแต่ ก็นั่นแหละครับอายุนะครับมันก็ฝืนไม่ได้นะครับแต่ก็ว้าวจริงนะนี่ขนาดแบบ drop ลงมาเยอะแล้วอะแต่ก็ยังโหดขนาดเนี้ย หาสุดท้ายครับด้วยชัยชนะในเกมนี้ก็ทำให้อาร์เจนเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงนะครับของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเล่นแบบนี้ก็หนาวต่อไปนะครับแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของอาร์เจนตินาแล้วก็เมสซี่ในครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน